สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ลุงป่องมงคลโคราชครับ วันนี้ birthday ลูกสาว คนโตนะครับ เขา สอบถามมาว่าอยากจะไปที่ไหนยังไง อะไรเรื่องอาหารก็ให้เลือก ผมก็เลยตัดสินใจเลือกมองภูมิหลังของผมว่าผมเป็นคนลาวครับ ผมเป็นคนอีสาน ผมเลยมากินอาหารอีสานครับ อาหารอย่างอื่นก็ทานมาเยอะแล้วนะครับ อาหารจีนอาหาร ทั่วไปอาหารดังๆ ตามโซเชียลตามอะไรก็ทานมาเยอะแล้วก็อยากจะกินอาหารอีสานให้รำลึกถึงตัวเองว่าตัวเองเป็นคนลาว นะครับ เราไม่ยึดติดอะไร เราไม่สร้างภาพ เราไม่ตอแหลไม่โกหกตัวเองนะครับ ก็ให้กับลูกวันหนึ่งนะครับ ขอให้เขามีกำลังในการทำงาน ขอให้มีความโชคดีตลอดทั้งชีวิตที่เขาไม่ลืม พ่อและแม่ นะครับ แล้วก็ผู้ที่มีอุปการะคุณของเขาทุกท่านที่ พอจะเชิดชูกันได้ ก็เขาไม่ลืมตรงนี้ก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จ ด้านชีวิต ตลอดชีวิต แล้วก็ขอให้เขามีงานมั่นคงทำ ตลอดชีวิตมีเงินมีทองเยอะๆ ไม่ต้องเป็นหนี้สินใครนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ดานี่สำคัญที่สุดนะครับ คำว่าดานี่คือว่าแปลว่าด้วยในภาษาโคราชนะครับ กดสามอย่าง กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ติดตามลุงป่องมงคลโคราชไปนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ happy birthday ลูกสาวครับ กินกินอาหารอีสานอย่างเดียวครับ เพราะเราจะไม่ลืมชีวิตของเรา เราเป็นคนอีสาน เราต้องยอมรับว่าเราคือคนลาว เน้นนะครับ เราคือคนลาว เราจะไม่ลืม ชาติตระกูลของเรา เราจะทำตัวติดดินว่าเราคือใคร นะครับ จะไปเหมือนหลายๆคน ไม่ติดดิน ไม่ยอมรำลึกถึงชาติเกิดตัวเองนะครับ อันนี้ไม่ได้ด่าใครนะครับ อย่าด่ามา เราคือคนลาวนะครับ เราก็จะกินอีสานสักมื้อหนึ่ง เราจะไม่กินญี่ปุ่น เราจะไม่กินเกาหลี เราจะไม่กิน อาหารจีนสักวันหนึ่งจะเป็นอะไรไป นะครับ จะตามมาก็ตามมาได้เลยนะครับ อยู่ในเมียง อยู่ในเมียง แถวถนนจันทร์ดีกว่า ถ้าพูดตอกจันทร์เดี๋ยวจะรู้ มากันครับ มากันครับ มีใครมาบ้างก็ดูหน้าดูตาเขาครับ นะครับ มากันได้นะครับ มากันได้นะครับ ยังแจมยังแจมตามทุกงานครับ แล้วก็ไม่เคยไปดูคลิปตัวเองเลยครับ เขาดูเกือบสามสี่พันคนแล้วไม่ไปดูนะครับ YouTube นะครับ YouTube ลงไว้ก็ไม่ตามไปดูตัวเองนะครับ เป็นนางงามประจำช่องแล้ว เอฟ ซี ติดเต็มเลย ถามมาว่ามีแฟนหรือยัง ต้องให้เขาตอบเองครับ